แบบฝึกหัด 10.3 โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2 ขั้นตอนนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ครูทับทิมมีไม้บรรทัด 156 อัน ขุนนำมาเพิ่มอีก 74 อัน ครูทับทิมนำไปบริจาค 180 อัน ครูทับทิมเหลือไม้บรรทัดกี่อันนะคะ จากโจทย์นะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น ครูทับทิมนะคะ มีไม้บรรทัด 156 อัน ขุนนำมาเพิ่มอีก 74 อันนะคะ แล้วก็ครูทับทิมนำไปบริจาค 180 อันนะคะ ครูทับทิมจะเหลือไม้บรรทัดกี่อันนะคะ 156 บวก 74 นะคะ บวก 74 6 บวก 4 เป็น 10 เศษ 0 ทด 1 นะคะ 5 บวก 7 เป็น 12 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 นะคะ 1 บวก 1 เป็น 2 นะคะ เราก็จะได้ 230 ลบ 180 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 230 ลบ 180 นะคะ ก็จะเท่ากับ 230 ลบ 180 นะคะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ กระจายหลัก 10 มาเป็น 13 นะคะ จาก 2 ก็เหลือ 1 นะคะ 13 ลบ 8 ก็จะเหลือ 5 นะคะ เพราะฉะนั้น 230 ลบ 180 ก็เท่ากับ 50 นะคะ ครูทับทิมเหลือไม้บรรทัด 50 อันนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ แม่ซื้อน้ำผลไม้ 200 กล่องนะคะ นำไปแจกเด็กผู้ชาย 130 กล่อง นำไปแจกเด็กผู้หญิง 70 กล่อง แม่เหลือน้ำผลไม้กี่กล่องนะคะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 200 นะคะ ลบด้วย 130 นะคะ แล้วก็ลบด้วย 70 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 200 ลบ 130 ก็จะได้เท่ากับ 70 ลบ 70 นะคะ 70 ลบ 70 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นแม่เหลือน้ำผลไม้ 0 กล่องนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 กันนะคะ ยายมีเงิน 150 บาท ซื้อไม้ปิงปองให้ขุน 90 บาท ขายผักได้เงิน 360 บาท ยายเหลือเงินกี่บาทนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ยายมีเงิน 150 บาทนะคะ ซื้อปิงปองให้ขุน 90 บาทนะคะ แล้วก็ขายผักได้เงิน 360 นะคะ เพราะนั้นยายเหลือเงินกี่บาทนะคะ 150 ลบ 90 นะคะ ก็จะได้ 60 นะคะ บวกด้วย 360 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 60 บวก 360 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 420 นะคะ เพราะฉะนั้นยายเหลือเงิน 420 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ พ่อค้ามีเงาะ 200 กิโลกรัมนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก 150 กิโลกรัมนะคะ ขายไป 195 กิโลกรัม พ่อค้าเหลือเงาะกี่กิโลกรัมนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 200 นะคะ บวกด้วย 150 นะคะ แล้วก็ขายไป 195 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 200 บวกด้วย 150 ก็จะได้ 350 นะคะ ลบด้วย 195 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 350 ลบ 195 นะคะ ก็จะเท่ากับ 350 ลบ 195 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็กระจายหลัก 10 มานะคะ เป็น 10 นะคะ จาก 5 ก็เหลือ 4 นะคะ เราก็จะได้ 10 ลบ 5 เหลือ 5 นะคะ ต่อไปตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็กระจายมาเป็น 14 นะคะ จาก 3 ก็เหลือ 2 นะคะ 14 ลบ 9 ก็เหลือ 5 นะคะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 155 นะคะ พ่อค้าเหลือเงาะ 155 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ช่างปูอิฐทำทางเท้าวันแรกได้ 375 เซนติเมตร วันที่ 2 ปูอิฐได้ 405 เซนติเมตร วันที่ 3 ปูอิฐได้ 220 เซนติเมตร รวม 3 วันช่างปูอิฐทำทางเท้าได้กี่เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 375 นะคะ บวกด้วย 405 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 220 นะคะ มีค่าเท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 375 บวกกับ 405 นะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 1 บวก 7 เป็น 8 3 บวก 4 เป็น 7 นะคะ ก็จะได้ 780 บวกกับ 220 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 780 บวกกับ 220 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 780 บวก 220 นะคะ 0 บวก 0 เป็น 0 8 บวก 2 เป็น 10 นะคะ ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 7 บวก 2 เป็น 9 บวก 1 ก็เป็น 10 นะคะ ก็จะได้ 1,000 นะคะ รวม 3 วันช่างปูอิฐทำทางเท้าได้ 1,000 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ลุงแป้นเลี้ยงไก่ 200 ตัวนะคะ ขายไป 170 ตัว ซื้อมาเพิ่มอีก 300 ตัว ลุงแป้นมีไก่กี่ตัวนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 200 ลบด้วย 170 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 300 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 200 ลบด้วย 170 จะเท่ากับ 30 บวก 300 นะคะ 30บวก300ก็จะได้เท่ากับ330นะคะ เพราะนั้นลุงแป้นมีไก่330ตัวนะคะ